สวัสดีจ้าหนูธิดา แต่งตัวจะไปไหนคะวันนี้
ไปอัดเพลงค่ะ
ไปอัดเพลง เพลงอะไรบ้างคะ
สาวนาสวายนะ ตอนที่รักเดียวกับพนักงาน
นักสักหลายไปที่ไหนอะลูก ไปไหน ไปที่ไหน อัดที่ไหน
อัดที่
นครพนม <laughs> อัดที่นครพนม จ้า แล้วใครไปบ้างผู้ใดไปน้ำหนูเนี่ย
ไปกัน มีผู้อาวุโสแล้วก็
มีผู้อาวุโส
โอ้
ใครเป็นผู้อาวุโส
นี่นะคะ
นี่ใช่ไหมคะศิษย์พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เคเป็นอนันต์ศรีวิไลครับผม
บ่แม่นบ่แม่นไผสิหวัดดีแบบนั้น
ค่ะ ศิษย์พี่
สวัสดีค่ะ
เอ้ยกันเลย
<laughs> ศิษย์พี่น้องธิดานะคะวันนี้ก็จะได้เดินทางไปนำกันไปห้องอัดที่นครพนมนะคะ
พาลิงไปใส่เสียงครับที่
พระ
ห้องอัดของอาจารย์โนชานนท์ชินรัตน์ครับ
อ๋อค่ะ
ที่ท่าอุเทนครับผม
ค่ะยายเพ็ชรก็ส่งกำลังใจให้เด้อเดี๋ยวยายเพ็ชรสิเชียร์ทางไลฟ์สดค่ะให้กำลังใจสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ขอบคุณค่ะ
นะคะให้ได้ผ่านฉลุยไวๆนะคะ แล้วก็ ร้องกี่เพลงนะวันนี้
สามค่ะ
สามเพลง สามเพลง
ค่ะ
แล้วก็เล่าให้ยายฟังไปเลยว่าจะไงทีนี้ หนูจะไป เรากินข้าวหรือยังล่ะเช้าเนี้ย
ไม่ค่ะ
ยังไม่กินเลย
ยังไม่กินก็จะมาแต่งหน้า
แต่งหน้าก่อน
ใช่เลยค่ะ
ค่ะแต่งหน้าก่อน
รู้สิแต่งให้เบิ่งเด้อ
หนูสิแต่งหน้าให้เมืองพร้อม
แม่นค่ะแล้วก็ ให้ยายเพ็ชรไปแต่งบัด
ยายเพ็ชรบ่ทันได้แต่งแล้ว
แล้วก็จะให้ยายเพ็ชรเอาไปแต่ง
ได้
ลุคแต่งหน้า
ได้
แบบธรรมชาติ
หนูแต่งหน้าให้ยายนำบ่ซั่น
ยายหยังคะ
แต่งหน้าให้ยายเพ็ชรด้วยไหมนี่ยายเพ็ชรยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
ได้ค่ะ
<laughs> อีหลีบ่เนาะแต่งหน้าให้ยายสิเป็นทรงใดเนาะ
หนูก็ว่าอยู่ปกติยายเพ็ชรสิปากแดงมาเลย
ใช่
แต่ว่าวันนี้รีบใช่ไหม
ใช่ ยายรีบ ย่านพี่ฝ้ายกับพี่มังกรไปบ่ทันโรงเรียน ก็เลยรีบมาก่อนแต่ว่าตอนนี้ก็พ่อผู้ อาสาไปส่งพี่มังกรกับพี่ฝ้ายที่โรงเรียนค่ะ
โอเคเดี๋ยวหนูแต่งหน้าให้
ได้เลยค่ะยายเพ็ชรบ่ฟ้าวแล้ว
เฮ้
วันนี้ยายเพ็ชรบ่ฟ้าวแล้วตอนเช้าเนี่ยพ่อผู้ไปส่งอ้ายแล้วส่งพี่
ย
สิให้ยายเพ็ชรไปขึ้นเวทีไสค่ะ
ฝ้ายกับ
เธอแต่งหน้าขึ้นเวทีเด้เพิ่นว่าเธอแต่งหน้าสวยหน้าเข้มขึ้นเวทีเธอนี่มันเธอ
ค่ะเออ
มายายเพ็ชรสิแต่งให้เอา
สิแต่งหน้าให้
เออ มา
ยายเพ็ชรต้องปากแดงๆเลยนะ อยากมานี่แต่ง้
โอ ย สไตล์ธิดาลาวนี่คือทุกคนต้องปากแดงหันเธอแต่งอ่ะ
ธิดาลาวสิแต่งหน้าให้ยายไปทำงานค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ยายฟ้าว
โอ้เลยบ่ได้แต่งหน้ามา
เลยบ่ได้แต่งหน้ามา
โอ้ยจำพ่อ
ค่ะเพราะว่าย้านพี่ฝ้ายกับพี่มังกรบ่ทันโรงเรียน
เออ
แต่ว่า
มาฮอดแล้วหนู
มาฮอดแล้วพ่อภู
อ๋ออาสาไปส่งเอง
อาสาไปส่งเพราะว่าพ่อภูบ่ทันได้เดินทาง
จ้ะ ค่ะ
ค่ะพ่อภูกับทีมงานสิเดินทางประมาณจัก9 โมงนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ไปห้องอัดอยู่ที่นครพนม
ก็เลยได้โอกาสบัดนี้
เลยได้โอกาสเข้ามาหาลิงน้อย
คนหน้าบ่ได้แต่งหน้าบ่ได้แต่ง
ลิงน้อยเลยทวงว่ายายเพ็ชรคือบ่ปากแดงว่าซั่น
อืม
นี่เนี่ยจับยายเพ็ชรแต่งหน้า รอชมนะคะ
หน้าเบิ่งเพิ่นแต่งหน้างามเด้
โยมืออาชีพเนาะ
ค่ะเสีย
นักแต่งหน้า
อยู่แต่งให้ยายรุ่นงามมึงดู สิเสียว่า <laughs> ฮะ
ฮะ
คันแต่งให้ยายงามยายสิเสียอยู่เดี๋ยวนี้
แต่งให้ยายมันยากหน้ามันใหญ่
<laughs> เคเว้านี่โดนทั้งขึ้นทั้งล่องเนาะเคเนาะซุมหน้าใหญ่นี่
<laughs>
<laughs>
งามอีหลีบ่น้อ
งามอีหลีค่ะ
ถ้าเบิ่งยังว่า
โอ้ยงามส่ำอีหล่าบ่น้อ
ลุคปากแดงๆค่ะ
ลูกปากแดง
แม่นค่ะเห
ลูกปากแดง
มือนคนจี้ไปขายอาหารค่ะ
อือฮึ
ใครเหรอ
ก็เจ๊ปากแดงไงคะ
อยู่ไสลูก
อืม
บ่แล้วหนูก็ตั้งชื่อไปให้นี่ล่ะ
โอ้อันโอ้เห็นเขาเจ้าปากแดงอยู่ตลาดน่ะนะ
แม่น
โอ้เจ๊ปากแดง แต่กัน
นี่ รองพื้นสีเข้ากับหน้าเป๊ะ
อ๋อ โอ้พวนรู้จักซ้ำเด้
อืม
หน้าสีนี้ใส่สีนี้
สิเป็นจั่งใดก็จั่งท่าเบิ่งเด้อตอนสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
แต่เพิ่ นแต่งให้พี่ไอ้ขึ้นเวทีนี่แต่งงามมีแต่เพิ่นนี่แต่งหั่นน่ะ
ติ ป๊าดโธ่
แต่งให้ของเองแล้วก็แต่งให้ยายพร้อม
เฮ็ดเป็นปานนั้นติหนู
แม่นค่ะ
คือเก่งแท้วะ
ขอบคุณค่ะ
แม่พึ่งสอนเพิ่นซะแล้วเพิ่นก็เอาเลยจัดเลย
ติ ป๊า ด ยายเพ็ชรแต่งบ่เป็นเดะนี่แต่งหน้านี่
แม่พึ่งสอนเที่ยเดียวเด้
อืมเก่งเก่ง
แต่พี่ไอ้แต่งบ่งามเท่าน้องธิดาอีหลีพี่ไอ้นี่แต่งแบบโทนเรียบๆพอเยบ่ทันได้เคยแต่งขึ้นเวที น้องสาวจัดให้
อืม
ออกมาสวยคัก
พอดีตั่วยายเพ็ชรสิแต่งหน้าไปเฮ็ดงานมื้อนี้
โอ้มีแต่ผู้ท้วงคักๆมื้อนี้
มีแต่ผู้ท้วงแล้วสิได้ไปขึ้นเวทีพร้อมเด้มื้อนี้เขามีงานอยู่ที่ทำงานยายน่ะ
เจ้โอ
อ้าวบอกอ่ะ
เอ้ อ
ได้โอกาสเลยธิดา
อุ้ ย <laughs>
ได้โอกาสเลยมื้อนี้
สิได้ไปถ่ายรูปนำเพิ่นแหล้ว
ปาดโธ่
โอ้ยได้แต่งหน้างามคัก
บ่แม่นตัวนี้เสริมสวยธิดาตัวนี้ เปิดรับเสริมสวยนำซะเป็นหยังล่ะธิดา
ร้านเสริมสวยพื้นบ้าน
ร้านเสริมสวย
<laughs> เจียกน้ำเฮียนน้ำซานนี่ติแม่นบ่ <laughs> บ่มีโต๊ะมีเก้าอี้นั่งคือเขาดอกว่าติ
บ่มีค่ะ
เจียกกลับไปกลับมาอยู่นี่ละอัน
ยายเพ็ชรไปทำงานกี่โมงอะ
ไม่เกิน8 โมงค่ะ
ไม่เกิน8 โมง
1 ชั่วโมงสวยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้
ไว้ปกติแต่งหน้า3 ชั่วโมงเด้
โอ
โอ้ยเอาแค่10
้
นาทีนี่ก็สวยแล้ว
10 นาทีก็ได้แต่รองพื้นเท่าแล้วนั่นล่ะ
แม่นค่ะ เพราะว่ารองพื้นเราจะแปะให้มันทั่วหน้าไปเลย
ทาแป้งแล้วก็
ปกติยายเพ็ชรแต่งหน้าแบบไหนคะ
ก็ทาแป้งเขียนคิ้วแล้วก็ทาปาก
เอาคือง่ายแท้
เท่านั้นเหรอ ไปทำงานที่เฉยไหม
ยายเพ็ชรบ่เคยรองพื้นเดะล่ะ
เออยายไปทำงานที่เฉยลูก
มื้อนี้ยายเพ็ชรได้กรณีพิเศษรองพื้น
โดยช่างชำนาญงาน
โดยช่างชำนาญการ
ชำนาญการเชี่ยวชาญพิเศษ
ชำนาญการชำนาญงานเชี่ยวชาญพิเศษ ที่ดีลาเอ้ย
โอ้ย
เปลี่ยนชื่อ
ธิดาลาว
ธิดาลาว ศรีวิไล ฮ้า
ให้
นแปลงหน้าบ่หรือฮ้านแปลงหยังนาง
หันแปลงหน้า
ฮ้านแปลงหน้าพื้น
ห่านแปลงหน้า
เปลี่ยน
บ้าน
หันแต่งหน้าพื้นบ้าน
ฮ้านแปลงหน้าพื้นบ้าน
ให้กำลังใจยายเพ็ชรนี่เด้อ FC น้องธิดา ถ้ามึงผลงาน
ถ้าเบิ่งเรื่องอันธิดาลาวสิแต่งยายเพ็ชรเป็นนางฟ้าหรือนางเสหนังบัดนี้
ฝีมืออีหล่า หรือนางยักษ์
ช่องยายเพ็ชรผ่านหรือยังคะ
ผ่านแล้ว
จะเป็นนางฟ้าหรือนางยักษ์
เพิ่งลง
นั่นยักษ์
นางยักษ์
เพิ่งกรอกข้อความแต่ยังไม่ได้ใบสมัครเลย
นั่นยักษ์ก็ต้องปากแดงๆ
คิ้วใหญ่ๆเด้
เลย
นางยักษ์เนาะ
บ่แล้ว
ฝากติดตามช่องได้
เห็นนางยักษ์สวยซะตอนแปลงร่างซะ
ฝากติดตามช่องยายเพ็ชรด้วยนะคะ ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็รับชมให้ด้วยนะคะมัน
ช่องอะไรช่องยายเพ็ชร
ยายเพ็ชรพี่ฝ่าย
ยายเพ็ชรพี่ฟายยายอรุณ
ตาสมหวัง
ยายอรุณตาสมหวัง
แล้วตาสมหวังอะไรล่ะลูก
ตาสมหวังชื่อๆนี่ล่ะ
เฮ้ยคนเลี้ยงหลานเนี่ย
ตาสมหวังคนเลี้ยงหลาน
อ๋อ
ตาสมหวังคนเลี้ยงหลานตัว
ปัดเก็บฝุ่นออกจากหน้า
แล้วก็ช่องอะไรนะ พี่น้อง
ไทยอีสาน
ไทยอีสาน
<coughs> แล้วก็ซอกบึงอีสาน
ซอกเบิ่งอีสานซอกซอก
ซอก ซอกซอโซ่
ซอกซอโซ
ซอโซ่ออ่างกอไก่
ซอกอีหลี
ซอกหา
ปิ๊งปิ๊ง
ปิงปิง
นี่ ที่เราจะเซตอันนี้ออกเพราะว่าเราจะเช็ดฝุ่นแป้งนะคะเพื่อไม่ให้มันโอกโลก
เอาเหรออ๋อบ่ให้มันโอกลูกบ่ให้มันโยดลงมาเถอะ
ไม่ให้โอกโลก สีงามบ่เนาะยายเพ็ชรสีงามบ่เนาะ
แล้วบ่ให้แป้งมันมากองค่ะ
อ๋อโอ้แต่เฮาเลยเสร็จออก
เอาขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะ
อ๋อโอ้ยยายบ่ฮู้ยายก็ลงพื้นแล้วยายก็แป้งใส่โลดสำ
เขียนตาค่ะ
ขั้น
พรบ่งามแล้วกัน
ตอนต่อไปเขียนตา
บ่เสริมหูดังก่อนก็ได้ค่ะ
เสริมผู้ดังเด้อ
<laughs>
<laughs> ขั้นตอนต่อไปเสริมผู้ดัง
อันนี้สิมาเสริมหูดังให้ยายเพ็ชร
เอาอีหยังเสริม
เอาอันนี้ล่ะเอาเครื่องที่แม่ซื้อมาให้นี่ล่ะ
แม่เพิ่นซื้อมาให้นี่ล่ะเพิ่นแพงๆนี่ล่ะ
เอ้ยแม่พูด
คนอื่นไปเสริมอะคะ คนอื่นไปเสริมเป็นหมื่นน้องธิดา
เสริมเท่าไหร่ลูก
เสริม อันนี้บ่
ค่ะ
เสริมเป็นพัน
เสริมเป็นพัน
1,700 บาทติว่า
แม่นค่ะ
โอ้อันเสริมผู้ดังนี่เขาไปเสริมห่านแปลงหมอนั่นมันหลายหมื่นเด้ 2-3 หมื่นพุ่นมีเด้ แต่ธิดาลาวนี่ แปลงแค่เสริมแค่ 1,700 เสริมได้หลายเที่ยซ้ำ
ในเมืองไอ้เคเอ้ยยายเพ็ชรสิเป็นหยังเนาะสิเป็นลิงหรือสิเป็นนางงามหรือสิเป็นยักษ์เนาะ
เป็นยักษ์
เป็นยักษ์เพิ่นว่าธิดาว่า นะ
เขาเคยเห็นตั้งแต่คนแต่งหน้าให้ลิงบัดนี้ลิงแต่งหน้าให้คนเนาะ
เออยังว่าเด้เดี๋ยวนี้บ่ธรรมดาเด้เค
ช่างว่า
สวยบ่บ่สวยก็ให้ฮู้มื้อนี้
เคยเห็นกัน
ใช้เบิ่งกันน่ะหน้าผู้แต่งนั่นหันมาทางนี้เบิ่งกันน่ะ
หน้าผู้แต่งมานี่สวยอยู่
อุ๊ย มันคือลิงแท้
อันนี้แต่งซื่อๆดอก
ป่ะ
หน้าผู้แต่งมานี่สวยอยู่
คันแต่งแล้วคักแม่นบ่
แม่นค่ะ
มันคือลิงกว่านี้
นี่ล่ะมองสิผิดตับมันน่ะ มันกำลังแงกแล้วเด้ที่เคเอ้ยคันสองเที่ยสามเที่ยนี่มันลุกขึ้นย่องเด้ เนาะล่ะ อย่ามาหาว่าคนคือลิงเด้อลิงมาคือซื่อๆ
วันนี้เราจะมาตรงนี้เพราะว่า <coughs> โอ้ยเบิ่ง
ใส่ตรงนี้ทำให้มันเป็นอะไร
เพราะว่าเรา
คางผู้ดังเนี่ย
แม่ค่ะเราใส่ข้างบนแล้วเราก็มาใส่ข้างล่างเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ข้างล่างมันจะกลายเป็นข้างบนคมข้างล่างผึ่ง
อืม
อื
ดังปึ้
ม
ง
<laughs>
<laughs> นี่ ลูกแต่งหน้ามานี่
รถแต่งหน้า
เทวดาก็ต้องแนม
โอ้ย
สวยเลยแม่นบ่ลูก
บ่
ว้าย บ่สวยติคั่นน่ะ
อยาก
อยาก
<laughs>
เดี๋ยวเราบิดจิบ
โอ้ย บ่เป็นตามีกำลังใจเด้เพชรเด้มันสิงามบ่เนาะคันว่าจั่งซั้น <laughs>
โอ้ยยายเพชรสิโชว์เวทีเด้โชว์ที่ขึ้นเวทีเด้
เขาสิได้ถามว่าอู้มื้อนี้คือแต่งหน้ามาว่าติไผ
ผู้ใดแต่งหน้าให้
โอ้
แต่งให้ว่าติ
ย
ก็สิว่าโอ้ยอีหลาน้อยธิดาลาวแต่งให้
เขาบ่ถามก็หาเว้าขึ้นมาเองโลด
เอาบัดทีนี้คันแต่งบ่งามเขาก็สิได้ว่าเอ้าแต่งขี้ร้ายแท้
อืม
เอ้า
ว่าเด้
ก็ว่ามีช่างแต่งหน้าคนหนึ่งแต่งให้
อืม
อ่า
ก็บ่ต้องเอ่ยชื่อว่าเป็นชื่อหนูเพราะว่า
คันมันบ่งามแม่นบ่
แม่น
คันมันงามเด้บัดนี้
เอ่ยชื่อโลด
เอ้ย
เอ้ยซื้อโลด
คักแท้เนาะสร้างนี่เนาะ
แม่น
ยายก็สิบอกว่าอู้อีหลาร้องเพลงเก่งเก่ง
อือ
ม่วนคัก เปิดฟังให้หลานี่เด้อก็สิว่าเฮ็ดล่ะหอบฝันข้ามโข
เจ้เจ้มาบายจักบาทแหน่
งหอบโขง
โค้งคำฝัน
ปวดแขน สองมือมันบ่ไหวเด้นี่ เอา
เดี๋ยวผมหาตังค์แนวตัง
เอามามามา
นี่นะคะวันนี้สิมาแต่งตาบัด
<laughs>
มื้อนี้ยายเพชรต้องแต่งหน้าไปโทนสมๆตัว <coughs> มาตายหนูเนี่ย
หลุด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 
ได้
อ่ะ
สิแต่งไปโทนสมให้ดีกว่ามื้อนี้
ยายสิใส่เสื้อสีฟ้ายายไปใส่เสื้อสูทสีฟ้า ก็ไม่เป็นไรสีส้มนั่นแหละมันจังสว่าง
เอาบ่ค่ะ มันจะคือยายเพชรสีส้ม
แม่นแม่นจ้ะสีส้มปากแดง
สวยบ่สวยก็สิได้รู้กันแล้ววะ
อืม
ให้กำลังใจยายเพชรเด้อค่ะนี่คลิปเนี่ย
เพราะว่าน้องธิดาลาวแต่งหน้า
โอเค
สิไปขึ้นเวทีร้องเพลงบ่ค่ะ
ยายสิไปทำงานมื้อนี้บ่ได้ร้องเพลง
ถ้าได้ห้องก็เอาหอบฝันหามคงด้วยค่ะ
ได้ยายก็สิร้องขอบฝันข้ามโขง
แบบมันขอบคงกับฝัน
หอบโขงหอบโขง
ยายก็สิหอบโค้งข้ามฝันกันแล้วอย่าลืม
ยายกับตาหวังสิพาไปหอบโขง ข้ามฝัน
องลงองลงโดดเดี๋ยวหอบโค้งเลยนะ
งามไป
ยังค่ะ
ยังบ้านในงามอยู่
ยังบ่ทันครบสุด
ท่านได้ครบเซตอยู่
แม่มึงฉี่หนูเนี่ย
เนี่ยมึงไหนเฮ็ดจั่งใด
<laughs>
<laughs> เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งซี้บ่
แนมบน มองบนเหรอ
มองบนมองบน
มองบนจั่งซี้อะ
แม่นค่ะ บ่ต้องย้านด้วยค่ะมันบ่แทงตาดอก
โอ้ยก็ย้านอยู่ล่ะเนาะ
รับรองแทงตาแน่นอนเดี๋ยว นี่ มันก็สิกลายเป็นนางยักษ์ขึ้นมาทันที
โอ้ยมาเว้าเป็นตาออนซอนแท้เนาะ
ตายตายอันนี้
แต่งยังไงให้เป็นนางยักษ์อีหล่าว่า
แต่งอย่างนี้แหละค่ะ
แต่งอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
โอ้ยไอ้เข้เอ้ย
เอาเว้าอยู่เดี๋ยวนี้สิแต่งให้งามมือแต่งให้เป็นตาย้านเดี๋ยวนี้
แต่งให้เป็นนางยักษ์
สิเป็นจั่งใดเนาะยายเพชรนี่
นางยักษ์สวยคือนางหยังอ่ะ
สิไปอวดเขาได้บ่น้อ
ได้
อืม
จะเบิ่งด้วยค่ะ อันนี้สิเป็น
อันนี้ขั้นตอนต่อไปใส่หยังนี่บัดนี้ใส่หม้องใด
แต่งให้มันสูงกว่าเก่าใหม่
ทาใส่จ้ะ
ทาตาคือ
ทาตา
วันนี้เลิกงามยามดี ได้มาแต่งหน้าให้ยายเพ็ชร ปกติน้องธิดาลาวสิบ่แต่งให้ไผเพราะว่าน้องธิดาลาวแต่งบ่เป็น ค่ะ
สวยไป
เป็น ยังค่ะ
บ่ทันสวยอยู่
เริ่มสวยแล้วนะธิดา สวยแล้ว
เอา
เนี่ย สวยแล้วนี่7:30 แล้ว
อ้าว
7:30พอ
เดี๋ยวสิรีบแต่งให้ด้วยค่ะ อีคิวโหลดจ้ะ
โอ้ยอยากมีกระจกมึงหน้าเจ้าของเด้
อย่าฟ้าวเขาสิรุ่นอยู่เนาะ คันสิเบิ่งกระจกตอนนี้มันก็บ่อันฮู้ตัวเนาะว่าสิเป็นจั่งใดอ่ะ
บ่ให้ยายเบิ่งกระจกเลยติหนู
บ่ให้ค่ะ รุ่นเด้ค่ะ
อ๋อคักเนาะสร้างก็ได้
อืม
สิเบิ่งกระจกก็บ่ได้ ถ้ารุ่นตอนเสร็จอย่างเดียว
แม่ เดี๋ยวสิมา ขีด บ่แม่นขีดเดี๋ยวสิมาปัดแก้ม เอาสีใดน้อ
ยายสิไปเฮ็ดงานได้บ่น้อพี่น้องเอ้ย
แก้มใสก่อนบ่
ย้านออกบ้านบ่ได้
บ่แล้วยายกล้ายายย้านยายบ่กล้าไปเฮ็ดงานว่าแต่งหน้าแล้วแหม
<laughs>
เฮ็ดจั่งซี้ค่ะ
ให้เพิ่นเฮ็ดลิงนำเจ้าของหมดเจ้าของเฮ็ดท่าใดก็สิให้ผู้อื่นเฮ็ดนำหมดบัดนี้เนาะ
เพื่อสิได้เห็นโหนกแก้ม
เออ
วิธีทาโหนกแก้มว่าซั่นเถาะต้องเฮ็ดจั่งซี้
มันก็วิธีทาแก้ม นี่ปัดมาจังซี่
เป็นลิงไปแก้มยาย
เป็นยาก
เป็นยักษ์ โอ้ยแก้มยายเป็นยักษ์
ดีค่ะ สวยขึ้นว่ายายรุ่น
ยังว่าหนูจากที่ตอน
เมืองบ่ทันออกแม่ยายรุ่นก็ตอบบ่ได้
ยังทันได้ออกเลย
ยายเพ็ชรตกมาทางนี้เพราะว่ามันนอนไหน
อืมเอา
อ๋อยายเพ็ชรต้องมาทางนี้
เนี่ยเพราะว่าถ้ายาไปทางนั้นมันหย่อนแสง
อืมอ่ะ
อืม
หนูแต่งหนูเห็นสัตว์ก็ว่ายุ่งคือแปลกๆ
อืม
อืมอืม
คือวางสั่นเนาะบาด
<laughs> โอ้ย
แต่งจั่งใดก็เป็นแปลกๆเนาะ
ออกบ้านได้บ่เนาะเพชรเอ้ย
ลองยิ้มเบิ่ง ว่า
ว้าย คือวางสั่นคือว่าอยู่พะนะ เอาตายสร้างจั่งใดมาหัวขวนกันบาดนี่ เนาะ
ว้า
ยายมึงกระจกบ่ได้เล่นมาตอนนี้
ว่าใด
เอองามก็งาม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  ยายมั่นใจยายมั่นใจ
มันต้องไปแนวไหนเนาะบาดนี่บ่มีบังไปเรื่อยบาด
ยาย เออสิไปจั่งใดล่ะบาดนี่บ่มีหม้องไปพะนะเฮ็ดจั่งใดเอา
สร้างแนวใด
สร้างแนวใด
แต่งหน้าไปแต่งหน้ามาจั่งใดจั่งว่าสุดปัดโลด
ไอ้เพเอ้ย เออแต่งไปแต่งมายายเพ็ชรสิไปเฮ็ดงานได้บ่บัดนี้
เหลือคิวเหลือคิว
อืม
<coughs> มาจันบัด
อืมยายสิไปเฮ็ดงานได้บ่
ได้ถ้ามีคิว
อืม
คิวคือมงกุฎของหน้า
เดี๋ยวสิพาเบิ่งใกล้ๆมงกุฎของหน้าพะนะ
คิวนี่มันต้องละเอียดเด้ บ่ละเอียดบ่ได้คิดไปคิดมาคือสิผีบ่ได้เด้ <coughs> มาเหลาก่อน
เอ๊ะอันเพลงเขาว่าหันลงได้แต่นิดนึง เพลง
เพลงหยัง
เพลงมันแค้น
ไม่ได้ยินเลย
ได้ยินได้เขาได้
แม่อยู่โรงหยัง
บอกกันลงยูทูบนั่น ได้ได้มันนั่นหาช่วงนั้นจะได้ตัด
แต่ว่าถ้าสิตัดอีหลีระบบ YouTube มันก็ตัดได้อยู่เดะ
ฮะ
ตอนหลังบ้านนะมันแจ้งแล้วเนาะ
คิวค่ะ
ตอนนั้นเราต้องแต่งก่อนบ่
<coughs>
ครับ
นั่ง ไม่ใช่นั่นแล้วเปิดเพลงมนต์แคนเขาหมดแล้วมันนั่นบ่นั่นบัดห่านั่นอัดอย่างดีของยายเพ็ชร ฮะ อืม
คนแต่งหน้าให้ยายเพ็ชรบ่ได้แต่งหน้าไปเฮ็ดงานพุ่นน่ะ
เห็นมายายเพ็ชรหน้าจืดๆแต่งกันเนี่ยสิเป็นงานไปขึ้นเวทีแต่ว่ายายเพ็ชรสิออกได้บ่ว่าซั่นสิกล้า
เห็นยายเพ็ชรบ่ปากแดง
สิแต่งให้เป็นนางยักษ์มื้อนี้
ไปเฮ็ดงานบ่ โอ้
เออ
ย เราแต่งเป็นนางเอกเจ้าของสิแต่งเป็นนางยักษ์จังได
สิแต่งยายเป็นนางยักษ์ โอ้ยตาย
คิวก็คิดผิดอีกได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
<coughs>
เอากระจกมาให้มึงจักหน่อยแหน่ หรือบ่กล้าให้เอาหรือบ่กล้าให้ยายมึงกระจกติ
โอกาสแล้วเนาะ
บ่กล้า
ตายยายเพ็ชรสิกล้าไปเฮ็ดงานบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
เฮ็ดคิ้ว
สร้าง สร้างเอ้ย
อิหยังอ่ะ
อันยายสิกล้าไปออกงานบ่ล่ะลูก
บ่ค่ะ
มันสิบ่ได้
เป็นจั่งใดล่ะไอ้เค
สร้างสิบ่ได้อยู่เรือนติมื้อนี้
พุ่น ไอ้เคยืนยิ้มมุยๆอยู่พุ่นน่ะมันสิเป็นตาไปเฮ็ดงานได้บ่ล่ะ
สร้างสิบ่ได้ สร้างสิบ่ได้ลางานซะบ่มื้อนี้
<laughs> ยายเพ็ชรสิบ่ได้ลาป่วยซะบ่มื้อนี้
เพราะว่าคิ้วนี่บ่ให้ มันคือมงกุฎของนายายเพ็ชรไปทำงานบ่ได้มื้อนี้ รู้บ่เพราะหยัง
เพราะหยัง
เดี๋ยวผู้บ่าวสิตามจีบ
โอ
อืมโอ้
ยมันได้จั่งซั้นเด้อ ให้มันเป็นจั่งซั้นแหน่นะ
อืม
วันนี้แต่งหน้าสวย
บ่ได้ดอกล่ะว่า
เพราะว่าหนูแต่งหน้าสวย
ธิดา
คะ
จะลืมว่าแฟนตำรวจเด้บ่ได้เด้เฮา
โอ้ยายจะจีบเด้
บ่ได้บ่ได้ธิดาเฮาบ่ได้แท้ๆ แม่นหยังล่ะนาง โอ้ยไปแล้วฮอดไสเนาะบัดนี้ออกเขาให้เฮาบ่
ไอ้ตัวขาวนั่นติ
ตัวขาวน้อย
งามบ่พี่น้อง คิ้วเป็นหยังก่อ
เป็นไง
คิ้วเป็นยักษ์ โอ้ยสงสารยายเพ็ชรบ่เนาะ
จีบคิวพีชจัง
เขียนคิ้วผิดปะนะโอ้
<laughs> เอาเลยเอาเลยเฮ็ดเอาคักๆ
บ่ได้บ่ได้ไม่ต้องลบกัน
โอ้ยให้รุ่นมึงกระจกน้ำแน่ก็บ่ได้เนาะ
สร้างสร้างหันหน้ามาเบิ่งกันนะสร้าง
น่าจ้ะ
หน้ายายเพ็ชรสิเป็นจั่งใดเนาะ
เพิ่งมาเบิ่งอันนี้มันเขียนคิ้วให้ยายเพียน
มาเมืองแหน่เด้อแม่พึ่งเอ้ยสอนกัน สอนกันแม่พึ่งซาลอนบ่
แม่นจ้ะ
<laughs> เอา
โอ้ยมันสิเข้ามาได้บ่ล่ะลูก
คักๆ
เดี๋ยวสิมาแกะนี่ก่อน
ปิดไว้ก่อน ตายเปิดแต่เพลงไม่ใช่หานี่ก็ได้
มาแล้วบาดนี่